สวัสดีค่ะ เล่าแล้วนะคะว่า สองพระองค์ พอพบกัน แผนที่จะสมานฉันท์ถามไถ่กันว่าท่านคือใครไปยังไงมายังไงถึงได้มาอย่างนี้ ท่านมาจากดอกบัวได้ยังไงทางพระพรหมก็ถามเอาแล้วท่านมานอนอยู่ตรงนี้ได้ไง ถ้าถามกันอย่างนั้น เรื่องของเรื่องก็จะไม่เกิด แต่เกิดขึ้นเพราะใครใหญ่เนี่ยนะคะ ใครใหญ่กว่ากัน รวมความและก็ ทะเลาะกันเรื่องใครใหญ่กว่ากัน รายละเอียดก็เรื่องก็ทะเลาะกันนั่นแหละ พอทะเลาะกันมากๆเข้า มหาวิษณุเห็นไหม ที่จะต้องบอกว่า เราพูดกันถึงพระนามเดิมของท่าน คือพระวิษณุเทพ ผู้กล้าหาญ หรือเรียกมหาเทพท่านเป็นหนึ่งในมหาเทพก็ต้องเรียกว่ามหาวิษณุ และอีกพระนามหนึ่งเนื่องจากท่านบรรทม ในน้ำ และต่อมาเราจะได้เห็นว่าท่านจะบรรทมที่เกษียรสมุทรเสมอ จึงเรียกกันว่านารยัน แปลว่าผู้กระดิกในน้ำผู้อยู่ในน้ำ คนส่วนใหญ่ ก็จะเรียกกันว่า พระนารายณ์ หรือมหานารายณ์ แต่ผู้ที่นับถือเทพ มักจะ ติดปากว่ามหาวิษณุ ดิฉันจะติดปากว่ามหาวิษณุมากกว่า เพราะฉะนั้นตำแหน่งของท่าน คือนารายณ์ ผู้อยู่ในน้ำ แต่พระนามแรกเริ่มผู้กล้าหาญคือมหาวิษณุ เพราะฉะนั้นเวลาที่เอ่ยถึงมหาวิษณุก็หมายความว่าดิฉันเอ่ยถึง มหานารายณ์นั่นเอง ปรากฏว่า มหาวิษณุ กับพระบรมมา ทะเลาะกันรุนแรงมากมากยิ่งขึ้น ก็ถึงกับขั้นปะทะกันด้วยอาวุธ คราวนี้ก็รู้กันแล้วว่า เทพมีอาวุธเริ่มแรกเอาไว้ทะเลาะกันเองก่อน อาวุธที่ใช้ในการต่อสู้กันครั้งนี้ ตำราบอกว่า ทางมหาวิษณุใช้จักร คือสุนทรจักร ที่จะถือจะบอกแล้ว ท่านใช้จักรเพราะท่านชำนาญขว้างจักรอยู่เสมอหมุนอย่างนี้พอท่านหมุนนิ้วนิดนึงจักรก็หมุนติ้วๆแล้วก็ปล่อย นะคะ ส่วนทางพระพรหม บอกว่าใช้คันศร อาวุธของพระพรหมมีชื่อว่าพระปาสุปัต เป็นคันศร ก็จะไม่คงจะใช้ลูกศรด้วย คันศรก็ไปรับแล้วก็ไปยิงแล้วก็รับแล้วก็ยิงรับจากที่กว้างมากับปัดกันไปพอปัด จักรนี่ มีฤทธิ์อย่างเวลาเข้ามาถึงคู่ต่อสู้แล้ว ถ้าทำอะไรแม่จะกลับ เข้าไปท่านก็จะใช้กลับออกมาได้อีกเสมอ เพราะเหมือนกับ ปืนบรรจุลูกแล้วไม่มีที่สิ้นสุดบ้างใช้อยู่ได้อยู่ตลอดเวลา การรบกันคราวนี้เริ่มแรกก็คงทะเลาะกัน จากนั้นก็เริ่มใช้อาวุธกัน หนักหนักข้อเสียงก็สะเทือนเลื่อนลั่น ไปจนกระทั่งถึงพระวิมานอวิมุตตะ พระวิมานอมุตตะนี่บอกแล้วกัน เป็นพระวิมานของมหาศิวะ ที่ประทับอยู่กับพระแม่ศักดิเดวะ พระนามเดิมนะแต่จักรวาลรวมทั้งมนุษย์ทั้งหมดนั้น จะรู้จักกันในนามของมหาอุมาเทวี แต่พระนามเริ่มต้นคือพระแม่ศักติ เดวะ ผู้แปลว่าผู้เป็นศักติของพระศิวะ แต่เรียกว่าอุม ปรากฏทั้งสองพระองค์ได้ยินเข้า พระแม่ก็ทูลถามผู้หญิงเนี่ย ก็ทูลถามมหาเทพว่า นั่นมันเสียงอะไร มหาเทพก็ทรงทราบแล้ว ที่ท่าน ใช้พระหัตถ์ซ้ายได้มหาวิษณุมาพระหัตถ์ขวาได้พระพรหมมา มือซ้ายกับมือขวาท่านเวลานี้ลบกันซะแล้ว ท่านก็ ออกจากพระวิมาน ตรงมายังสนามรบทันที แต่เมื่อเป็นมือซ้ายกับมือขวา ก็ต้องทรงสั่งสอนนะ ให้รู้ซะมั่งว่าการกระทำอย่างนี้ มันไม่ใช่เรื่องดี และ จะต้องอธิบายว่าใครมันใหญ่ มันไม่มีใครใหญ่กว่ากันหรอก ของ สร้างมาให้ช่วยกันสร้างจักรวาลปกป้องจักรวาลไม่พอเริ่มต้นยังไม่ทันอะไรเลยก็ทำลายจักรวาลซะแล้ว ก็เสด็จเข้ามาสู่สนามรบ อย่างเราก็คิดนะคะ เมื่อ เสด็จมาถึง ก็น่าที่จะ ห้ามปราม อย่างที่บอกจะต้องอธิบายหยุดหยุดหยุด Stop stop เดี๋ยว ฟังก่อน เรานี่สร้างมาเพื่อจะให้มีหน้าที่อย่างนี้ทำเกิดมาต้องมีหน้าที่ทำอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ได้เกิดขึ้นมาก็รบกันแล้ว เปล่า มหาศิวะกับ คิดคนละอย่างกับเราเห็นไหม เราเป็นมนุษย์เราก็คิดอย่าง มหาเทพท่านก็คิดของท่านอีกอย่างท่านจะคิดไงก็ไม่รู้ แต่ท่าน แทนที่จะกลับไปห้าม กับ สร้างพระมายา คือสิ่งที่ให้เกิดเห็นขึ้น เห็นเป็นรูปเป็นร่างโดยไม่ใช่ของจริงมายาก็สิ่งที่สร้างให้เกิดขึ้นไม่ใช่ของจริง สร้างอะไร สร้างเสาไฟ ของเสาไฟแรงสูงหรอกค่ะ พอสูงขึ้นไป ไม่มีที่สิ้นสุดแล้วก็ต่ำลงไปข้างล่าง ไม่มีที่สิ้นสุด ดิฉันก็นึกเอาเองว่า คงเหมือนการระเบิดบิ๊กแบงตอนเริ่มต้น เพราะตอนระเบิด ขึ้นทางนั้นเป็นไฟยาว ในท้องฟ้า ก็เกิดเป็นเสาไฟขึ้นมาแล้วครับ พอเป็นเสาไฟขึ้นมาเสาใหญ่แล้วไม่สูงมีที่สิ้นสุดข้างล่างก็ไม่มีที่สิ้นสุดร้อนแดงอย่างยิ่ง มหาวิษณุกับมหาบรหมา ตกใจ หยุดได้ มาช่วยกันดูอะไร เสาไฟนี่มาจากไหนก็ลบกันอยู่ดีๆอ่ะ ไม่มีใครสร้าง ถ้าอยู่ดีเสาไฟปั๊บปรากฏขึ้นทันที เอางี้ หยุดรบกันก่อน ต้องทำลายก่อนเสาไฟมันร้อน อยู่ดีโผล่มาทั้งสององค์ ก็ใช้อาวุธทั้งสุนทรจักรพระปาสุปัตที่กำลังรบกันอยู่เนี่ย มาฟันเสาไฟช่วยกันช่วยกันคราวนี้ร่วมด้วยช่วยกันได้ ช่วยกันฟันเสาไฟ ปรากฏ สุนทรจักรพระปาสุปัต หายวับเข้าในสายเสาไฟละลายหมด หมดเลย สองพระองค์ตอนนี้เหลือแต่มือเปล่าไม่มีจะรบกันเองก็ไม่มีอาวุธจะทำลายเสาไฟก็ไม่ได้เสาไฟก็ยังร้อนอยู่ ก็เลยลงนั่งหมดแรงอยู่โคนเสาไฟ คราวนี้ ก็เลยพระพรหมก็คงจะต้องพอกพูนความฉลาดขึ้น มหาวิษณุก็คงจะต้องนั่งดูขึ้นว่าอันนี้มันเกิดอะไร สองพระองค์จึงเกิด สมานฉันท์กันขึ้น คือคุยกันได้ ไอ้นี่มาจากอะไร เราต้องช่วยกันดูแล้วล่ะ เอางี้ เราจะลงอยู่ข้างล่างนะ พระพรหมมาขึ้นไปข้างบนนะแล้วเดี๋ยว ใครเจอนะปลายแล้วเอามาเล่าสู่กันฟังสิไปเจออะไรบ้าง เพราะฉะนั้นเมื่อเกิดสมานฉันท์กัน ก็เกิดความรู้สึกว่าร่วมด้วยช่วยกันแยกทางกันได้เลิกรบกันไปดูกันคนละทางที่ว่า เสาไฟใหญ่ เสาแรงสูงซึ่งไม่รู้ว่าใครมาตั้งไว้นี่นั้นมันเกิดจากอะไร และค่อยมาเล่าสู่กันฟัง เดี๋ยวดิฉันค่อยเล่ามาสู่กันฟังว่าเสาไฟแรงสูงนี้ มันเกิดขึ้นอย่างไรพระสองพระองค์นั้นท่านไปพบอะไรขึ้นบ้าง เพราะฉะนั้นคอยฟังกันแล้วกันขอบคุณค่ะ